สวัสดีค่ะสาวๆ การแต่งหน้าช่วยให้ผู้หญิงเราดูสวยและมั่นใจมากขึ้น แน่นอนว่าแต่ละคนก็จะมีวิธีการแต่งหน้าแตกต่างกันไป แต่กว่าจะปังได้ หลายคนก็คงผ่านช่วงเวลาแป๊กๆมาแล้วเช่นกัน เหมือนอย่าง 16 เคสดังต่อไปนี้ ที่เห็นแล้วไม่รู้จะสงสารก่อนหรือขำก่อนดี แต่ละคนจะเจอความวินาศสันตโลจนกรีดร้องกันแค่ไหน ไปดูกันเลยค่ะ กันคิ้วแหว่ง สาวๆ ต่างรู้ดีว่าคิ้วคือมงกุฎของใบหน้า ดังนั้นจึงต้องมีการกันและเขียนให้ได้รูปอยู่เสมอ แม้จะไม่แต่งหน้าก็ตาม บางครั้งคนเราก็มือลั่นกันได้ หนึ่งในนั้นคือฮูดาคัตท่านคนสวย ขณะที่เธอกำลังจดจ่ออยู่กับหัวคิ้วนั้น แฟนหนุ่มก็ดันเรียกขึ้นมา หญิงสาวถึงกับสะดุ้ง จนมีดไปโดนคิ้วซะแหว่งไปเลยทำเอาหัวเสียไม่น้อย นี่ดีนะที่ตกใจกันเบาๆ ถ้าหนักกว่านี้อาจจะหายไปทั้งแถบก็ได้ค่ะ กรีดอายไลเนอร์จนตาดำปี๋ บางครั้งทริคการกรีดอายไลเนอร์ที่หลายคนใช้ได้ดี อาจจะไม่เหมาะกับสาวคนนี้ก็ได้ เพราะหลังจากเธอใช้เทปติดที่เปลือกตาบนและล่าง แล้วลากเส้นตรงขอบตา แทนที่จะสวยเหมือนในหลายๆคลิป กลายเป็นว่ามันไหลลงไปในลูกตาทำให้ตาขาวกลายเป็นสีดำเลยค่ะ โอ้โหตายกรีดไม่เท่ากันยังพอว่า แต่เข้าตาก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าลองใช้วิธีที่ตัวเองถนัดดูดีกว่า จะได้ไม่เลอะเทอะแสบตาอีกไง มือใหม่หัดตัดหน้าม้า การตัดผมอาจจะดูเป็นเรื่องง่าย โดยเฉพาะเมื่อดูจากทริคที่ใครหลายๆคนแชร์กันมาบนโลกออนไลน์ แต่ไม่ใช่กับหญิงสาวผู้ชอบทดลองอะไรแปลกใหม่คนนี้ เพราะเธอเองก็อยากตัดผมหน้าม้าบ้าง จึงลองทำตามสาวๆในโซเชียลกันดู พอตัดเท่านั้นแหละ แหว่งทันทีทันใดเลยจ้า อ้าวเฮ้ย ไม่เหมือนกับที่เคยดูมาเลยนี่คะ เอาน่าถึงครั้งนี้จะพลาด อย่างน้อยก็ได้หน้าม้าใหม่ไม่ซ้ำใครนะ แต่คิดว่าครั้งหน้าตัดกับมืออาชีพจะดีกว่า จะได้ไม่พลาดแบบนี้อีก เก็บขอบปากยังไงให้เลอะทั้งหน้า การทาลิปสติกให้ปากดูอวบอิ่มอาจจะดูง่าย แต่ถ้าพลาดเมื่อไหร่ก็คือเละทันที เหมือนกับบล็อกเกอร์คนนี้ที่อุตส่าห์แต่งหน้ามาซะอย่างสวย พอลงลิปเท่านั้นแหละ ความสวยบังเกิด เพราะตอนเก็บขอบปากเพิ่มเติม แทนที่จะออกมาอย่างใจคิด กลายเป็นว่าเละเทะหนักกว่าเดิม จนกระทั่งหมดความอดทน ไหนๆก็ไหนๆแล้วละเลงไปเลยทั้งหน้าแล้วกัน จบเรื่อง เอาเป็นว่าเวลาทาปากก็จัดแต่พอดีพอดีนะ ไม่อย่างนั้นแทนที่จะปัง อาจจะแป๊กกันแบบนี้ก็ได้จ้า หวีม้วนติดผม เคยไหมคะ เวลาใช้หวีม้วนผมหรือสางผมทีไร เส้นผมมักจะติดพันกันกับหวีทุกที กว่าจะแกะได้ก็เล่นเอาแย่ แต่มันจะกลายเป็นเรื่องเล็กไปเลย ถ้าเห็นคลิปของสาวคนนี้ เพราะผมของเธอติดกับหวีม้วนเป็นกระจุกอย่างที่เห็น แกะหรือดึงเท่าไหร่ก็ไม่ออกสักที สุดท้ายแล้วก็ต้องใช้วิธีสุดเบสิกแต่ปวดจิต ด้วยการใช้กรรไกรตัดออกมา เฮ้อดูแล้วก็สงสาร สงสัยครั้งหน้าคงไม่กล้าหยิบหวีเจ้าปัญหามาใช้อีกแล้วล่ะค่ะ แว็กซ์หน้าแต่เจ็บถึงใจ เรื่องมันก็มีอยู่ว่า หนุ่มคนนี้อยากโชว์ผิวหน้าเนียนกริบ เลยไปที่ร้านเพื่อแว็กซ์ขนออก ตอนแรกก็เริ่มทาไปก่อนชิวๆ ไม่มีอะไรต้องกลัว แต่ตอนดึงออกเนี่ยสิ ร้องลั่นลานกันเลยทีเดียว พีคสุดคือเจ้าของร้านไม่ได้ดูตกใจอะไร ตรงกันข้าม กลับรู้สึกสนุกกับท่าทางของชายคนนี้ซะเหลือเกิน แต่นิดแต่หน่อยก็ร้องลั่นแล้ว ขนาดให้คนในร้านมาช่วยกันจับ เขาก็ยังงอแงเพราะความเจ็บอยู่ดี แต่สุดท้ายก็ดึงออกหมด และเผยใบหน้าเกลี้ยงเกลาได้สำเร็จ อยากดูดีก็ต้องอดทนกันหน่อยอะเนอะ หมวกทำสีติดผม เดี๋ยวนี้สาวๆอย่างเราจะเปลี่ยนสีผมทั้งที สามารถทำเองที่บ้านได้แล้ว เพียงแค่มีหมวกซิลิโคนเป็นตัวช่วยเท่านั้น ซึ่งสาวคนนี้ก็คิดแบบเดียวกัน และคิดว่าต้องทำได้ง่ายแน่ๆ ใช่ค่ะ ตอนทำง่าย แต่ตอนดึงออกน่ะมันยาก ดูจากสีหน้าและท่าทางของเธอก็บ่งบอกได้แล้วว่างานเข้าเต็มๆ ดึงเท่าไหร่ก็ไม่ออกสักที แน่นสนิทติดทนนานซะจริงๆ เอาเป็นว่าเรามาช่วยภาวนาให้เธอดึงออกด้วยกันนะคะ เห็นแล้วขำ เอ้ย สงสารจับใจมากๆค่ะ cotton bud หลุดตอนแว็กซ์ขนจมูก ขนจมูกเป็นอีกสิ่งที่ทำให้หลายคนกังวล นอกจากตัดแล้วก็มีการแว็กซ์นี่แหละค่ะ โดยหญิงสาวคนนี้เองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เลือกการแว็กซ์ หลังจากใช้ cotton bud เสียบเข้าไปในจมูกแล้ว เธอก็นั่งทำใจอยู่นานว่าจะดึงออกเลยไหม พอได้ฤกษ์ดี จึงตัดสินใจดึงออกสุดแรง แต่สิ่งที่หลุดติดมือมามีแต่ก้าน ขณะที่สำลีและแว็กซ์ยังอยู่กับที่ซะงั้น โธ่ เสียเวลาทำใจไม่พอ ยังเสียหน้าในโลกออนไลน์อีก ถ้าอยากสวยแบบไม่รู้สึกเฟลแบบนี้ แนะนำไปทำที่ร้านจะชัวร์กว่านะจ๊ะ เขียนคิ้วแต่คางเลอะ การเขียนคิ้วถือเป็นเรื่องสำคัญเสมอ ต่อให้สาวๆคนไหนจะไม่ชอบแต่งหน้า แต่ยังไงก็ขอมีคิ้วเป๊ะๆไว้ก่อน เพราะมันคือมงกุฎของใบหน้านั่นเอง แต่เรื่องนี้ความพลาดมันไม่ได้อยู่ที่คิ้ว เพราะบล็อกเกอร์หนุ่มคนนี้อุตส่าห์เขียนคิ้วซะโค้งสวย และเมื่อนำมือออกจากหน้า ก็เห็นรอยเปื้อนอยู่ที่คาง จึงพยายามเช็ดออก แต่กลายเป็นว่าเปื้อนหนักกว่าเดิม โหย อย่างนี้เป็นใครก็เหวอก็คุณ อุตส่าห์แต่งหน้ามาซะสวย สุดท้ายมาพังไม่เป็นท่า งั้นลาก่อนนะคะชาวโลก ขนตากระพือ ขนตาปลอมเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ผู้หญิงหลายคนต้องมี ใช้ติดเพิ่มความปังเวลาออกไปไหนมาไหน แต่ยังไงก็ต้องเช็คกันนิดนึง ว่าพาหนะที่ใช้หรือสถานที่ปลายทางลมแรงแค่ไหน ไม่อย่างนั้นอาจจะพัดจนขนตากระพือได้แบบเจ๊คนนี้ ดูสิคะ หนังตาแทบจะเปิดเลยทีเดียว โชคดีกาวที่ใช้คุณภาพเยี่ยม มันเลยติดทนไม่ปลิวไปไหน ถ้ารู้ว่าจะต้องไปรับลม อย่าติดขนตาหนาๆแบบนี้เด็ดขาด ไม่งั้นจะขายสวย จะกลายเป็นขายขำเอานะคะ Contour หนักมือไปหน่อย เดี๋ยวนี้เทคนิคเหลาหน้าเรียวโดยใช้ contour ถือเป็นวิธียอดนิยมไม่น้อย เพราะมันทำให้กรอบหน้าชัด และเล็กลงกว่าเดิมได้ในพริบตา เช่นเดียวกับหญิงสาวในคลิปที่อยากจะเปลี่ยนลุคใหม่ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เพราะเธอปัด contour สีเข้มเกินไป ไหนๆแต่งมาแล้วจะลบออกก็ลำบากเกินไปหน่อย จึงพยายาม blend ต่อ ด้วยความหวังว่าสีจะอ่อนลง พร้อมกับพยายาม finish look ต่อไป ส่วนจะออกมาสวยดังใจหรือเปล่า ขออนุญาต no comment แล้วกัน ถ้าไม่อยากโป๊ะที่หลัง ค่อยๆ แตะแล้วปัดทีละนิดทีละนิดดีกว่า จะได้ออกมาสวยสะพรึง ไม่ชวนอึ้งจนเกินไปค่ะ กัดสีจนผมขาด การทำสีผมกับคน cool ๆเขาว่าเป็นของคู่กัน แต่จะยิ่งแจ่มเข้าไปอีกหากทำเองได้ที่บ้าน ว่าแล้วสาวคนนี้ก็จัดชุดใหญ่ ด้วยการลงน้ำยาบนเส้นผมตามปกติ พร้อมกับคิดในใจไปด้วยแล้วว่า ออกมาต้องสวยล้ำนำแฟชั่นแน่ๆ จนกระทั่งถึงเวลาดึงออกเท่านั้นเองหายนะบังเกิด ผมขาดติดมือไปเฉยเลย สงสัยน้ำยากัดจะแรงมาก ฉะนั้นสาวๆที่ดูอยู่หากคิดจะทำก็เช็คสภาพผมให้ดีก่อน ไม่อย่างนั้นอาจจะพังจนกู่ไม่กลับแบบนี้ได้ และอย่าลืมระวังเรื่องกลิ่นน้ำยากัดสีผมด้วยนะ เพราะมันอาจจะระคายเคืองต่อหนังศีรษะและดวงตาได้ค่ะ บล็อกตาพังเพราะเทปใส เวลาจะแต่งตาให้สวย สาวๆหลายคนคงเลือกใช้เทปใสติดเข้าไป เพื่อให้แต่งได้ง่ายขึ้น แต่ก็ต้องระวังตอนดึงนิดนึง ไม่งั้นจะเป็นแบบนี้ โดยตอนแรกเธอแต่งบล็อกตาด้วยวิธีดังกล่าว และคิดว่าออกมาต้องสวยปังดังระเบิด พอดึงเทปที่ติดเอาไว้ออกเท่านั้นแหละ พังพินาศ เพราะตัวเทปดึงอายไลเนอร์หลุดออกมาด้วย โห หมดกันเบ้าตาฉัน นั่งไล่สีตั้งนาน ต้องมานั่งชีช้ำกระหล่ำปีเพราะเทปซะได้ ดังนั้นอย่าแต่งเพลินจนลืมล่ะ ตอนแกะออกมาจะได้ไม่พังจนน่าเจ็บใจแบบนี้ค่ะ สติกเกอร์คิ้วสีติดไม่เท่ากัน ใครที่เบื่อการเขียนคิ้วแบบเดิมๆขอยกมือขึ้น ถึงคิ้วจะเป็นมงกุฎของใบหน้า การเขียนให้ได้ทรงสวยก็ยากเสียเหลือเกิน และบังเอิญว่าสาวคนนี้ก็มาบอกบุญให้คุณสวยด้วยการใช้สติกเกอร์คิ้วแปะเข้าไปเลย ง่ายเวอร์ หลังจากรอสักครู่และลอกออก กลายเป็นว่าสีติดไม่สม่ำเสมอ แถมยังมีขนาดไม่เท่ากันอีกต่างหาก และหลังจากลบออก ผิวหนังบริเวณคิ้วของเธอมีสีออกแดงๆ คาดว่าน่าจะเกิดจากอาการแพ้ด้วย เอาเป็นว่าถ้าอยากลองผลิตภัณฑ์แนวนี้ อาจจะต้องเช็คกันดีๆ จะได้สวยอย่างสบายใจค่ะ ปัดมาสคาร่าบนรถ เชื่อว่าคุณผู้หญิงหลายคนคงชอบแต่งหน้าบนรถเพื่อประหยัดเวลา ซึ่งงานผิวหรือผมก็ยังพอว่า แต่เราขอเตือนนิดนึง ว่าหากขึ้นงามตาเมื่อไหร่ อย่าหาทำเด็ดขาด ถ้าไม่เชื่อลองดูสาวคนนี้สิ ที่ควักมาสคาร่าออกมาปัดขนตาระหว่างอยู่บนรถ แต่ปัดไปปัดมา เข้าตาซะงั้น เธอจึงรีบหลับตา และกระพริบตาถี่ๆหลายรอบด้วยความรู้สึกแสบ ไม่เพียงเท่านั้น ได้ความเลอะเทอะบริเวณใต้ตาเป็นของแถมอีก ครั้งหน้าถ้าอยากสวย แนะนำว่าอยู่หน้าโต๊ะกระจกที่บ้านดีกว่า คืนมาแต่งบนรถก็จะเกิดความเฟลแบบนี้แหละค่ะ ตัดผมทรงชามครอบหัวสุดเฟี้ยว ใครเคยพกรูปไอดอลไปร้านตัดผมบ้าง ยกมือขึ้นสูงๆ น่ะอย่ามาทำเป็นเนียน เชื่อว่าต้องมีกันบ้างแหละ รวมถึงหนุ่มคนนี้ด้วย ตอนแรกคิดว่าจะตัดทรงเท่ๆ จากการใช้ชามครอบที่ลอกมาจากในโซเชียลสักหน่อย ซึ่งช่างก็น่ารักมาก จัดให้ได้ทุกทรงตามคำเรียกร้อง แต่หลังจากตัดมาเท่านั้นแหละ ให้ภาพเล่าเรื่องละกันว่าเฟี้ยวจัดแค่ไหน แต่คิดว่าถ้าเลือกชามขนาดพอดีกับศีรษะ อาจจะดูดีกว่านี้ก็ได้ ใครจะรู้ ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็น กดไลค์ และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ